Happy to be mom คุณแม่ถามคุณหมอตอบขอเสนอ การใช้ครีมให้มีประสิทธิภาพ ควบคู่ไปกับการดูแลตัวเอง ปัญหาหนึ่งที่คุณแม่มักกังวลยามตั้งครรภ์คือ ปัญหาเรื่องผิวพรรณโดยเฉพาะเรื่องริ้วรอยผิวแตกลาย แต่รู้หรือเปล่าคะว่าถึง 90% ของคุณแม่ทีเดียวที่มักพบปัญหานี้ เนื่องจากปัญหาท้องลายมักขึ้นอยู่กับลักษณะผิวของคุณแม่แต่ละท่านด้วยค่ะ ฉะนั้นเพื่อความสบายใจของคุณแม่ เรามีข้อแนะนำควบคู่ไปกับการใช้ครีมลดเลือนริ้วรอยผิวแตกลายมาฝากกันค่ะ
จะทำอะไรน่ะ
แหมแพทก็อากาศมันร้อนน่ะจิ๊บก็เลยอยากจิบน้ำอัดลมนิดเดียวเองนะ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 
ไม่ได้เลยนะ เพราะนอกจากอาหารทอดแล้วน้ำอัดลมเนี่ยไม่มีประโยชน์แล้วยังทำลายสุขภาพผิวด้วยนะ อย่างเงี้ยจิ๊บต้องเริ่มที่จะเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้แล้ว
อาหารดีมีประโยชน์จะสามารถช่วยลดปัญหาท้องลายได้นะคะ โดยเฉพาะอาหารที่มีส่วนช่วยในการดูแลผิว เช่น มะเขือเทศ ส้ม แครอท โยเกิร์ต เพื่อไม่ให้ผิวขาดความชุ่มชื้น รวมทั้งคุณแม่ต้องงดทานอาหารที่ทำลายสุขภาพผิวด้วยค่ะ เช่น อาหารจำพวกของทอด แอลกอฮอล์ น้ำอัดลม และคาเฟอีน นอกจากนั้นแล้ว เพื่อการป้องกันปัญหาหน้าท้องลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณแม่ยังควรหมั่นทาครีมบำรุงผิวอย่างสม่ำเสมอ เพื่อช่วยให้ผิวชุ่มชื้น และลดอาการคันได้ และถ้าหากเกิดอาการคัน คุณแม่ห้ามเกาโดยเด็ดขาดนะคะ ควรใช้มือลูบท้องแทนค่ะ
โอเคโอเคจิ๊บไม่กินอาหารทำลายสุขภาพผิวแล้วก็ได้เดี๋ยวรอยแตกลายจะถามหา
และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมทาครีมบำรุงผิวอย่างสม่ำเสมอด้วยนะจ๊ะ
จ้าเรื่องนั้นน่ะไม่ลืมอยู่แล้วจ้า
ห้ามกินเลยนะพวกเนี้ย
ทอดมันทอดมัน
พิเศษสำหรับแฟนๆรายการ Happy to be mom รับส่วนลดพิเศษ 40% สำหรับคุณแม่ 10 สายแรกที่โทรเข้ามาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ปาเจนต้าที่ 024128100 กด 0 หรือทางเว็บไซต์ www.babymummy.com คุณแม่ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผิวในช่วงตั้งครรภ์สามารถโทรมาปรึกษาและสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญได้ที่เบอร์ 024128100 กด 0 คุณแม่ที่ได้รับคัดเลือกคำถามจะได้รับของพรีเมียมจากปาเจนต้าค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปาเจนต้า ผลิตภัณฑ์ที่ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังไว้วางใจเพื่อคุณแม่และลูกน้อยของคุณ